สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับนัดสุวรวมบ้านรามีทาซอย5นะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถกระบะ4ประตูนะครับสวยๆนะครับมารีวิวนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ MT Extender นะครับรุ่น2.0 Gran X นะครับเป็นรถ4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้ปี2022นะครับคันนี้รถใช้น้อยนะครับเลขไม่์แค่10,000กิโลเมตรนะครับสภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าซื้อไปนะครับยังมีรับประกันศูนย์ต่อนะครับของ m อนะครับ4ปีหรือว่า120,000กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับรถใหม่นะครับป้ายแดงออกห้างมาที่8 8 9 0 0บาทนะครับของถูกและดีนะครับราคาพิเศษนะครับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับศูนย์รถบ้านรามินทาซอย5นะครับคันนี้เราขายนะครับราคาโปรโมชั่นอยู่ที่4 6 9 0 0 0บาทนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับบอกเลยนะครับรถปีเดียวนะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง4 2สนสอบาทเลยนะครับถัดมานะ้เดี๋ยวมาดูภายในนะครับภายในห้องโดยสารนะครับก็ประมาณนี้นะครับสภาพกริบๆนะครับกินใหม่ยังอยู่นะครับสำหรับลูกค้าด้านใดนะครับที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับบอกเลยนะครับคันนี้โคตรคุ้มนะครับ ประหยัดเกือบ50%นะครับจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับออปชันเน้นๆนะครับจัดเต็มเลยนะครับเลขใหม่แค่1 3 7 0 7กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ MG x c e n t e r คันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับก่อนจากกันไปนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถ มือสองราคาพิเศษถูกและดีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ